นี่เนาะ
มันขมแต่มันบ่ทันเมาหวานเมา
ใส่หมู เออ
เอามันนี่เอามันเอาเข้ามา
ผมจะข้าวตา
ให้หรอกต้องเสียผู้มันอยาก
คันเข้ามา
เอาเลือดมาท่าในจังหน่อย
บ่
เอาไปไงไปโยม
มามามาเด้อนี่
มามาเข้ามา
โอ้ยลาพี่น้องเอ้ย ตาหวาน
มามามาเด้อพี่น้อง
มาหยาดกันแซ่บมาหยาดกัน
เออ
มามาพี่น้องมา
มาอันไหนกินได้เอาโลด
ไปเอานั่นพี่นี่
มาพี่น้องมานี่นี่นี่มาขับใหญ่นี่
เลยเลย
เอาผักมาเลยเฮ้ย
อืมมันหลุดลงลงถังเลย
ผักมาผักมา
ดอกดูดอกดู
โอ้ดอกดูก็บ่หลาย
มีหักปักแล้ว
ดอกดู โอ้
กินผักคำใหญ่ๆคือ
อืมเอามาพี่อ่ะ
มาเข้ามาเข้ามา
จะไหน
นี่
หวานหวานคือคิดว่าบ่
เบิ่งกันน้ำมัน
ตับหวานเลย
เอาน้ำมันมันนี่ดอกคือ
มามามา
เอ้ยน้ำมันมัน
มามา
อืม
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ยับเข้ามาใกล้
ลูกจิตลูกงอกแล้วเห็ดตัวนี้
โอ้ครับ
มาพี่น้องมา
อืม
แซ่บๆนี่ คำใหญ่ๆนี่ มันเด็กซวง นี่
กินผักสลัด
อืม
ปลูกใส่
ขนาดว่า
โอ้โห
ขนาดว่าคั่วได้ขวนมันไปได้พี่ มันยังขมทำนี่
คือขวดเดียวขวดน้อยเนาะ
คั่วขวนมันบ่ทันนั่น
อืม
ตาเกี่ยวปลาสลัดจะแซ่บเลย
ให้หมูหมู
สลัดพี่น้องสลัด
โอ้โหโอ้โหมาแต่มีอีกมือหนึ่ง
เนี่ยปลานิ่นตัวใหญ่ก็กินเบิดก็ย้อนนี่ละ
ใส่เพิ่นยังออกใส่
เหลือห่ออยู่เรื่อย
กินยากินนิน
อืม
แล้วพี่น้องมา ที่ตับคำใหญ่ๆนี่พี่น้อง
บ่มันแตบสำได้สำนึงเลย
แซ่บแห้งเลยนี่
อืม
พี่เหลืองไต่หลาย
โอ้ยหมูหมูตัวนี้คือก็คือจะขมบ่
นี่ว่าข่อยตี้ข่อยอันนี้ ตี้จะได้ยัง
นี่ซอยใส่อีกสิแซ่บนี่
แลนมันแลนมันแลนจนบี้แตกบ่
มันเดือดร้อน
เกี่ยวได้บ่ได้ น้องยำให้บ่
เออยำไข่แล้ว
บักบักบักป้ามบักป้ามได้ แจ้งบี้มันแตกได้
โอ้ยหมูโต แตกเนาะ
หลักสลัดเขาเลยเนาะ
เขากัน
ของแซ่บเลยพี่น้องสลัดนี่
เขากันอยู่เลย
เจ้ากับผมบ่เจ้า
บ่บ่ขมดอกหมูหมูขมนี่
ผม
นมนม
ก็ตอนเพิ่นยังเอาผักกะเหล่ามาใส่อยู่
ของแซ่บเลย
เดี๋ยวหัวตัว อืมอืม
มาพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้อง นี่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 หลายอยู่นี่
ให้คอมัน
พ่อมันบ่
พี่ข้อนึกหลังข่อยพี่
ข้อหมูเกือบเกือบมึงเกือบ เกือบมึงเกือบ
เก็บถือข้อกูว่าดี
บัดนี้ไปกินข้าวซอยจะสิว่าซอยแซ่จะว่ากินบ่ได้เลยอิ่มเพิ่นว่าอิ่มโอ้ยบ่น่ากินเลยเนาะ
เนาะเนาะ
อยู่บ่น่าจำข้าโค้งเลยบ่น่าอิ่ม
แท่งถึงบี้คนว่าตัว
แซ่บบ่พระอาจารย์
บ่คมแห้งเลย
แซ่บ
เออแซ่บบ่แซ่บตัวเนาะ
แซ่บแซ่บ
กินกับบ่ปากบ่เนาะแซ่บ
กินเอากินเอาเนาะอืม
กินคงคนหมอแซ่บแซ่บแซ่บอืมอืม
บักบ่ขมแห้งกูใส่มือกล่องแล้วบ่ขมแห้ง
โอ้โห
บ่ผมดอกซ้ำนี่
อืม
เฮ้ยเอาว่าเป็นบ่เนาะ
มักมันยังออกแห้งมันยังออกมักเลยถือทางมันบ่ดี
ถึงทางกันด้วยดิ
แอบอยู่แอบแต่ว่าแอบ
แอบได้เสียบซอยใส่ซอยใส่อืม
มันกันกินดอกกินได้
ตั้งไว้ซื่อไว้ก็เอามาให้ผู้เฒ่า
เออคือบ่เอามากินเลยเอามากินเลย
เอามาเด้อ
แน่
ผู้ใดที่คุณให้พ่อเอามาแน่
เอาตามตัวของตัว
ถึงบอกมาเด้อเด้เนาะ
เอามามาเด้อเราถือมือสองมาสองมือแล้ว
ไปของเก่ามาอย่าไปบอกพวกน่ะ
หมูเจ้าสีแซ่บหมูเจ้าหา
เออหมูเจ้าหมูข่อยกูเป็นหยังดอก
เออของหมู
เออหมูข่อยบ่เป็นหยังดอกหมูข่อยกินได้อยู่ดอก
ยังเขาก็กิน
อะไรมัน
แต่บ่เคยจม
มันดัง
เฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดเฮ็ดได้เขาก็บ่กิน
เดี๋ยวมันบ่บินไม่ใช่ไหม
อันนี้แซ่บที่สุดกลัวหมูกกองโอ้ลูกตอกแค่หยังนั่นน่ะลูกตอกสิออกหนังก่อนบ่เออออกออกลูกตอกออกพูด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 อันนี้
ก็บ่เอาอันขี้
พูดกระมัง
ก็บ่เอาขี้หันมา
อีหาไปพุ่นอีหาน้ำบ่เฮ็ดไร
มันคือหาดน้อยตะกี้
เอ้า
ตัวน้อย
อันนี้ก่อนเฮ้ย
อีหยังนี่
มัก
บ่
นมมันไดนั่นนมมันไดนั่นของแซ่บเป็นตัวนั่นขี้หาดมัน
เทียเหรียญบ่เลยอะไร
เดี๋ยว
นี่จะเป็นมาหาดบ่
ขี้หาดให้นุ่มหมดก่อน
เออนั่นที่ขี้หาดที่ตัวนั้นที่แซ่บแข็ง
แข็งๆนี่
หนา
ได้แล้วยายยายขวมยายใกล้เลยเว้ย
ๆโอ้ยเนาะ
เอาเอามาเตรียมเป็นประทันหมู่
กันบอกว่าพี่ละ
เฮาเฮาบ่ไหวแล้วเฮาถือว่าตกไปสองแก้วเฮามือตึบ
อืม
เนี่ยผักปงหอมปองหอมปีมันจะ
ใส่แล้วของปีนี้
เอาเก็บขึ้นมาแล้ว
นี่นี่งอนตอมันต้นจังคือ
นี่ของแท้
ให้ให้เบิ่งเบิ่ง
นี่ขี้หาดเพื่อนขี้หาดนี่
เบิ่งเอ้า
นี่ขี้หาด
เด้อเอ้า
ขี้หาดได้พี่น้องเด้อ
เอาบ่ซั่น
แท้มัน
นี่ก็หาดคือกันนี่
นี่นี่มันบ่ว่างบ่เว้ย
ตีบ่ว่า
ขนาดเศร้าขวนมันท่านอยู่ได
หืม
ขนาดเศร้าขวนมันท่านอยู่ได
หืมตาย
กันแม่นเศร้าขวนบ่ท่านนาคอยว่ามึงเอ้ย
จักมันตก
เออเออเออ
แซ่บคำเดียว
อีหาดมันเสียบได้ป่ะ
อืม
กินแล้ว
กูจะกิน
เสียบกว่าตับเนี่ย
โอ้ยเอาไปอย่างนอกผักเอ้ย
เฮ้ยก็เลยตัว
มือถือบี้ก็มาคนในเขาตัวตัวเว้ย
เนาะมือถือไม่เด่นพวกไฟซองหนาเด่น
ไอ้บ่ตะโจ ของแท้เลย
เปลี่ยนอันใหม่เนี่ย ข้อแล้วกินขากินอย่างมึง ข้อหลายเที่ยวมันก็ไปข้อ
แล้วตัวเอาเพชรอีกอย่าง
ที่ซอยโอ๊ต ลูกตอกเสียเฮ็ดออกที่
ตอนนั้นดิตอนนึง
นี่ตอนนึง
เออในตอนนึงเออนั่นมัน
เอาไปย่างเลยนี่
ตอนย่างบ่
น้ำมันบ่ตรงอย่าง
ตอนนั้นนะ
เอาเอาของเป็นขา
เอาไปอย่างเลย
ก็มักตอนนั้นนะ
พอ
เอาผู้ออกออกตอนนั้นบ่ผู้ออกอันออกเนื้อนะออก
มามาออกเนื้อเลยโจ้
แยกส่วนเลย
เอาโจบอกเนี่ยโจ
โจมองเนื้อ
โจเขา
โจมาเออมา
ได้เจ้าไปเห็นมันได้งาม
เพิ่นนั่งในกันเนี่ย
จะได้ขมแท้ที่นี่
มันขี้หาดบ่
จะได้ขมแท้
กูกูกูมักเลยเบิดละวันคมบ่เอาได้
น้ำแตงแนวไว้บีบมันหรอปะ
นี่ตัวกี้ตัวกี้นี่เราขึ้นมา
ไหนล่ะ
ยังอยู่
บี้เนี่ยก็ได้เออโอ้ย กิน
ว่าแต่ว่าเหรียญมันมีอยู่
เอาออกได้เลยโจ ออกได้เท่า
ว่าแต่ว่า
ออกจะได้ยาวกว่ามา
หาพ่ออยู่
ฮะ
ออกจะได้ยาวกว่ามาตุน
บ่มึงออกเนื้อเลย
โอ้บ่ได้ว่าสัตว์
ตบ
จะกินหยัง
ขมแม่งขมเลยขมแม่งเลยนั่นมันถึงเหลืองเลยเด่น
เอาใส่ถุงยางไป
อันแบบนี้ก็สู้บ่ไหวมันเหลืองแฮง
กินอยู่เนี่ยนะ ผมผม
อืม
อันนี้ผมมันมันมีบ่
อืม
พี่ขาอยู่
ถึงเหลียงปะกิมินจะกินลงได้
อันนั้น
พี่ขาอยู่ขาเถียงไปบุญนา
ถึงเหลืองเนี่ย
ถึงจะกูเมา ปวดบี้อยู่ปวดของไงกอง เอาใจออม
มันก็ไปจุ่มน้ำออกแล้วนะเหลืองขนาด
ออมที่ว่าที่ที่หมอนึงเลยแล้วหมอพ่อบอกเต้สดคำเดียวกันไปปิ้งกว่าอยู่ยศ
กินกินกินให้ไปเรื่อยไปเอาถ่าน เสียของเลย ใส่
เอาสอบมา
เออเนี่ยเอา
เดี๋ยวไป
กระสอบใส่เลย
ล่างแค่บ่ต้องกันดีหรอก
ก่อนว่ากระสอบที่นี่เจ้าขึ้นเนี่ย
เอาเราไปนั่งกินที่กันเอามา
เฮ้ยเนี่ย